เคยเจอไหม อีนี่อีโก้สูงจังเลย สูงค้ำฟ้าค้ำภูเขาค้ำเทวดาเลยไหมมันจะอะไรนักหนาเนี่ย ถ้าตามหลัก sigmundfreud นะคะอีโก้อะถูกจัดอยู่ในภูเขา iceberg หรือว่า iceberg theory ซึ่ง sigmundfreud เนี่ยแบ่งออกมาเป็น 3 หมวดหมู่ด้วยกัน อันแรกเลยจิตสำนึก อันที่ 2 จิตกึ่งรู้สำนึกหรือว่าจิตก่อนสำนึก และอันที่ 3 คือจิตใต้สำนึก ตัวอีโก้เนี่ยมันจะอยู่ระหว่างจิตก่อนสำนึกกับสำนึก ขออนุญาตเริ่มจาก id ก่อนเลยนะ ID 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 คือสัญชาตญาณทำโดยสัญชาตญาณนะ instinct อะสมมุติว่ามีลมปะเข้ามาที่หน้าอย่างเงี้ย คือเราก็จะหลับตาเลยเนาะ เด็กหิวข้าวร้องไห้ อยู่ๆก็ขึ้นมาอุทานอย่างเงี้ย มันคือ instinct อะควบคุมไม่ได้เนาะ มันมาจากแบบ สิ่งที่เรารับรู้มาเนาะ แล้วมันก็เข้าไปอยู่ใน muscle memory แล้วก็แบบว่าสัญชาตญาณล้วนๆค่ะแม่ ส่วน super ego super ego จะเป็นหลักการจริยธรรม คุณธรรม ความดีงามที่เกิดขึ้น ตัวอีโก้เนี้ยมันจะค้ำสองอันระหว่าง id กับ super ego เพราะว่าหลักการจริยธรรมเกินไป บางทีคนเรามันก็ต้องมีปิ้นป้อนบ้างแหละเนาะไม่งั้นศีลห้าจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมให้เราดำเนินหลักการที่ถูกต้องแหมใครมันจะดี100%สะอาดขาวพวกขนาดนั้นอ่ะไม่มีหรอกบนโลกนี้ id อ่ะจะเป็นสัญชาตญาณหรือว่าสิ่งที่ดิบขึ้นมาเลย ไอตัวอีโก้ของเราเนี่ยมันคือสิ่งที่เราคิดแล้วก็วิเคราะห์ขึ้นมาว่าเราควรจะไปในทิศทางไหน มันคือ balance ระหว่าง super ego กับ id นั่นเอง มันเลยคืออัตราความเป็นตัวเอง ถ้าอีโก้สูงแปลว่าเป็นตัวเองสูง สูงเกินไปดีไหมก็ไม่ดี มันก็ควรจะเอาหลักการและจริยธรรมของ super ego เข้ามาช่วยบ้าง รับฟังคนอื่นบ้างนะ เผื่อความคิดคนอื่นเขาดีก็จะได้เอามาประยุกต์ใช้ ดังนั้นอีโก้มันคือการ balance ระหว่าง super ego กับ id เลย ง่ายๆเลยว่าอัตราความเป็นตัวตนจะสูงหรือว่าจะต่ำหรือว่าจะกลางๆ เราคือผู้กำหนด เพราะมันคือตัวเราเอง นี่คืออีโก้ค่ะ